ก็จะยิงปลาตะเพียนกันเมื่อกี้ แลดเข้ามา สวัสดีครับนะพบกับผมชาติสายล่าพรานปลาสุโขทัยพลัดถิ่นนะครับ วันนี้ก็ออกมายิงปลาครับนี่มาถึงหมายครับ ฝนตกครับ <laughs> แต่ คงจะตกไม่นานครับ ก็เนี่ยมันยังพอมีแดดออกอยู่ครับฝนตกแดดออกครับ ก็แม่น้ำปลาจีนเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็จะมาเข้าหมายนี่ครับก็ ไออะไรนะ อ่างอาบน้ำเก๋าครับ ไม่รู้จะไปไหนครับน้ำมันเยอะก็เลยลองมานี่ดูว่าเผื่อจะได้กับข้าวกลับบ้านนะครับ ก็ยังไงฝากนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ พรานปลาสุโขทัยพลัดถิ่นด้วยนะครับ โอเคเข้าพุ่มกันดีกว่าตอนนี้ฝนมันเริ่ม เหมือนจะเบาแล้ว แล้วก็มีแสงแล้วจะให้ดูแสงครับ นี่ครับ เริ่มมีแสงแดดออกมาแล้ว แต่ฝนยังมีปรอยๆอยู่ โอเคลองนั่งลุ้นดูครับเผื่อหลังฝนจะมี ปลาเข้ามาได้กับข้าวครับตัวเล็กตัวใหญ่ก็เอาไปก่อนครับกับข้าวครับโอเคครับ นี่ครับทาง เข้าไม้ครับ เดินมาจากทางนี้ครับ รถจอดไปฝั่งนู้นเนี่ยเข้าด้านนี้ครับ ฝนตกไป นั่นก็ไม่ได้ปลาแรดตรงนี้ครับ2 ตัวครับ วันนี้หลังฝนตก นี่ยังเปียกอยู่เลยครับ วันนั้นนั่งตรงนี้ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งข้างในนู้นครับ โอเค เข้าพุ่มก่อนเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะครับ ไม่ใหญ่มาก ขาที่ครับ โอ้นึกว่าตัวใหญ่เห็นน้ำดำมา ได้ทอดครับ ไม่ดิ้นเหมือนเดิม เขานี่ นะครับขออนุญาตปลดปลา ก็จะยิงปลาตะเพียนกันเมื่อกี้ แลดเข้ามา ต้นหนามด้วยครับ อย่าบอกว่าหลุดไปแล้ว โด ยังอยู่ไหมเนี่ย ครับนะนี่ก็สรุป ผลงานรวมกันตอนเย็นนี่ครับ หลุดไปตัวนึงเสียดาย ได้ตัวเดียว ได้ทอดครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ ปลาแรด พอได้ทอดกินครับ อีกตัวนึงโอ้โหยิงติดละ ไม่น่ากระชากเลย ดึงลุดเลยครับนะ โอเคงั้นก็ ลากลับบ้านกันดีกว่าครับงั้นก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าเกิดชอบ การหาปลาแบบนี้ครับก็ยิงปลาอะไรเงี้ยครับก็ อย่าลืม กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับพรานปลาสุโขทัยพลัดถิ่นนะครับวันนี้ขอตัวกลับก่อนครับ สวัสดีครับ